สวัสดีนะครับทักทายพี่น้องอีกรอบนึงครับกับบรรยากาศเกี่ยวเขาคือเก่า เมื่อกี้เกือบ ได้เมื่อยพี่น้อง นี่ครับ แถวนี้นวมหมดเลยนะครับดิน เพิ่นเบิกหน้าใหม่ครับผม นี่ โอ้ยอันตรายชิเป่งเลยดีครับรถมันใหญ่ แล้วก็อุ้ยโอ้ผมก็ลมคือกันโอ้ย โอ้ย นวมหมดเลยพี่น้องอันตรายอันตรายเดี๋ยวเสียเพิ่นปาดออกไปหันครับปาดออกไปก่อน ปาดออกไปพุ่นนะแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวสิมาแท่งเอาโดยการเขามาแท่งจากฟังพุ่นครับ เพราะว่ามาฟังนี่บ่ได้นะครับแนวแนวตัวนี้ แนวตัวนี้มันมันบ่ได้นะครับนี่นวมหมดเลยที่ผมยางอยู่นี่ครับ นุ่มนับนุ่มนับ นะครับเดี๋ยวสิให้ น้องเพิ่นไปพุ่นเลยนะ นกมาเฮ็ดห้างพี่น้องพี่ มีแต่ห้างนก นกมันดึงเขาลงไปเฮ็ดห้าง พุ่นมีแต่ห้างนกครับ เดี๋ยวจะให้ พระเอกสวนไปพุ่นเลยครับสวนไล่ออกไปทางนั้น ตัดออกไปก่อนนะครับ เขานี้ว่าไรอันตรายครับ เขาสามมุมสามเหลี่ยมนี้ว่าไรละ จุดบอด คือไงหักหัวออกไปเลยครับหักหัวออกไปเลย ห้ามถอยห้ามถอย แม่นหักหัวออกเลยครับ นี่แหละครับคือ สไตล์ของ ของคนขับที่เขาเจ้ามีไหวพริบนะครับพี่น้องอันนี้คือต้องบอกไปก่อนว่า มันกับไหวพริบไผไหวพริบมันครับเนื่องจากว่าเขาเจอสภาพหน้าแบบนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับมือใหม่ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะครับ เพราะว่ามัน อ่า อันตรายนะครับถ้ามันจมมาแล้วนี่ มัน หาผู้สิมาเอาคืนก็ยากนะครับ ทุกอย่างเสียเงินหมดนะครับจ้างเขามาเอาคืนก็เสียเงิน นี่ เกือบแล้วพี่น้อง เกือบจมบานนี้น้องเพื่อนก็โดยประสบการณ์ครับ ขับรถเกี่ยวมาสิบหกปีนะครับ สิบหกปีครับมาตั้งแต่ลูกชายน้อยๆนะครับลูกชายได้ ปีเดียว นะครับ เป็นตอนนี้ลูกชายก็เป็นบ่าวแล้วพระเอกนะ ลูกชายเพื่อนกับพร้อมกันครับน้องนิวครับ เกือบบ่รอดครับเมื่อกี้ ถ่ายเงื่องเทเลยเลยพี่น้อง นะครับดีแต่ว่า รถเก้าสามมันแห้งเครื่องมันใหญ่นะครับแล้วก็ ชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์เพิ่นใหญ่ ความเร็วมันก็เลยได้นะครับรอบมันได้ครับ เวลาก่อนรถสิลงมันก็พุ่งขึ้นเลย แต่ถ้าเจอหลุมหนักๆก็ไปบ่เป็นคือกันล่ะครับบ่ว่าไผ นะครับ ประเภทเจอ หลุมใหญ่ๆนะครับ หน้าลมคักๆกับ บ่น่าจะรอดคือกันแหละ นะต่อให้เก่งซำใด ตีนใหญ่ซำใดก็บ่รอดนะครับ กับผู้ใดที่โดน อ่าได้ ดึงได้ลากเราปีนี้ก็ ต้องระวังนะครับหน้าทุกทุกแปลงทุกทงนะครับแม้กระทั่งหน้าผมเองปีนี้ การอันตรายคือกันนะครับ แต่ยังบ่ทันได้ไปฮอดหน้าตะของบันได นะครับบ่ฮู้ว่ามือใดล่ะสิฮอดหน้าตะของ กับบ่เป็นหยังครับเอาเขาพี่น้องไว้ก่อน นะครับ เอางานเพิ่นก่อนนะครับเขาเฮากะจังว่ากัน ทางอุบลตอนนี้ก็เร่งมือครับเกี่ยว เขาทรงลงสีครับผม นะครับ พื้นที่การทำนาของอุบลเนี่ยค่อนข้างที่จะหลาย นะครับเนื่องจากว่าทางอุบลบ่ค่อย อ่ามีไห้ บ่มี หาบักโจกมาขุดกันแท้ครับ มาเกี่ยวเขาก็ได้หน้าฝาก หน้าฝากประมาณไร่หนึ่งนี่แหละพี่น้องเพิ่นขอเกี่ยวน้ำครับ ก็สิเกี่ยวให้นะ เพราะว่าเกี่ยวอยู่ข้างกันบ่เป็นหยังครับเกี่ยวให้เก็บให้นะครับ เก็บได้ก็เอา กินข้าวล่มครับ เจอกันไหมคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ